บเข้าสู่ในช่วง Bomb Crypto อีกแล้วนะ ตอนนี้โอ้โห คุณปู่ของเรา อ่ายังเก๋าอยู่นะครับอ่ะ วันนี้ก็เวลาบ่ายสองของวันที่สอง อ่าสองมีนานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเอ่อหรือปีสองศูนย์สองสองนะ เอ้ยคุณปู่มีฟีเจอร์ฟีเจอร์ใหม่ออกมาอีกแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะก่อนจะไป รับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค ก็คุณปู่ของเราคุณปู่ Bomb Crypto ของเราก็ได้ออกฟีเจอร์ใหม่ออกมานะครับ โอ้โห ก็คือตัวนี้เลย Reset อาร์ โอ ไอ Feature นะครับ คือ เขาจะออก ออกมาเป็นเหมือนกับ Reset ROI ให้ ให้ตรงเนี้ยเป็นศูนย์นะครับ จากคนที่ ขุด ขุดได้มากได้มากกว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าแบบได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะให้มันเหลือศูนย์อ่ะรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับ อ่ะอันนี้เป็นรายละเอียดจาก Telegram ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขา ได้แปลเป็นไทยและที่จริงอ่ะมันเป็น ภาษาอังกฤษนะเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วนี้เขาก็ได้ทำการแปลมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังมาชมกันเลยนะครับนี่ครับรีเซ็ตคุณสมบัติ อาร์ โอ ไอ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ บัญชีที่มี อาร์ โอ ไอ มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเปิดตัวคุณลักษณะเพื่อให้รีเซ็ตบัญชีเป็นสถานะเดิม หมายเลขการลงทุนยังคงเหมือนเดิม และรางวัลที่ขุด ได้จะคืนเป็นศูนย์อ่าก็คือตัวนี้นะครับ อ่าคืนเป็นศูนย์ อาร์ โอ ไอ เป็นศูนย์ตัวนี้ตัว mine mine คือการขุดเนี่ย minet หรือการขุดก็เป็นศูนย์นะครับ อาร์ โอ ไอ เป็นศูนย์อ่าข้อนี้นะครับ ด้วยคุณสมบัตินี้ผู้ใช้จะต้องใช้ Bcoin จำนวนหนึ่งเพื่อรีเซ็ตบัญชีเราจะใช้การคำนวณตามจำนวนเงินลงทุนบวก อาร์ โอ ไอ ของผู้ใช้แต่ละรายอ่านั่นหมายถึงว่า เอ่อสมมุติว่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ คือเขาลงทุนไปสามร้อยแปดสิบห้าเหรียญนะ ขุดได้ที่สองขุดคืนกลับมาเนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญ อาร์ โอ ไอ ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง reward นี่คือรางวัลที่เขาขุดได้เนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแทบจะขุดอะไรไม่ได้แล้วนะ อ่าเนี้ยคือแบบเขาก็จะทำการ คือใช้ Bcoin ครับในการรีเซ็ตรีเซ็ตออกมาให้มันเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เพื่อที่จะ ได้ทำการขุดใหม่นะครับ ซึ่งแต่ละแต่ละ ไอ ดี ก็อาจจะต่างกันเพราะว่าบางคนก็ขุดได้เยอะ บางคนก็ขุดได้น้อยหน่อยนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันส่งผลดียังไงกับ พี่เอ้ยปู่บอมของเรานะครับ ปู่บอมที่ยังเก่าอยู่ ก็คือบางคนนะครับที่เขาขุดได้เกินตอนเนี้ย เหมือนเขาไม่ขุดเขาไม่เล่นแล้วนะครับ บางคนเขาไม่เล่นแล้วเขาอาจจะปิดทิ้งไป เพราะว่ามันขุดแล้วมันไม่ได้อะไร แต่พอฟีเจอร์นี้ออกมาครับ Reset ROI ฟีเจอร์นี้ออกมาเนี่ย ซึ่งมันจะทำให้เฮ้ย คนที่เล่นก่อนหน้านั้นที่ปิดแล้วเขา ได้ตัวดีนะครับ ได้ตัวดีก็คือตัวสีอาจจะเป็น เอ่อเป็น rare super rare epic หรือว่า legendary อย่างนี้นะครับ legend นะครับเขาก็เฮ้ย ถ้ามันรีเซ็ตได้ตัวสีพวกนี้มันคือจะดีเลยแหละ เพราะว่ามันจะขุดได้เร็วนะครับ แต่ส่วนถ้าใครขุดได้ขุดได้เยอะแล้วแต่แล้วตัว สิบห้า ตัวเป็น common นะ ก็ ก็ไม่ต้องรีเซ็ตอะเปิดใหม่น่าจะดีกว่านะ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องเสีย B coin เท่าไหร่เสียยังไงหรือว่าต้องเสียตามจำนวนที่ ที่ตรงนี้หรือว่าอาจจะเสียตามจำนวนขุดแล้วเอามาหารอะไรของเขานะครับ เราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ สำหรับผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ย ผมมองว่าตัวที่ ทีมงาน dev เขาออกมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้บางคนที่เขาขุดไปแล้วอ่ะ แล้วทิ้งจอ อาจจะกลับมาเล่นใหม่ กลับมาลงทุนใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้มีเงินเข้ามาไหลเข้ามาในระบบได้อีกนะ ตรงเนี้ยเออผมมองว่าเอ้ยเขาคิดได้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ย เปิดไว้แล้วหลายสิบจอนะครับเออต้องทิ้งไปอาจตรงเนี้ยอาจจะนำเงินกลับเข้ามาในในสู่ระบบได้อีกแล้ว แล้วก็ เอ่ออ่ะเรามาดูต่อเลยแล้วกัน ฟีเจอร์นี้ อ่าฟีเจอร์นี้คาดว่า จะเปิดตัวในสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนใหม่สำหรับการลดปัญหาให้รางวัล อาร์ โอ ไอ ของผู้ใช้ที่แตกต่างกันนี้ คือ solution ที่เราได้ดำเนินการในช่วงเวลานี้เพื่อให้ผู้เล่นลงทุนบอมแต่เนิ่นๆสามารถลงทุนใหม่และทำกำไรต่อไป กับโครงการบอมได้ อ่า ซึ่งเขา เขาคงคิดมาแล้วนะครับว่าถ้าออกมาอย่างเงี้ย มันอาจจะ เออนักลงทุนหน้าเก่านะ เฮ้ย มีตัวนี้อาจจะกลับมาลงทุน เพราะบางคนเนี่ย เขาเปิดไปแล้วเป็นหลายสิบจอได้ตัวดีๆ เออ อาจจะกลับมาขุดได้อีก อาจจะนำเม็ดเงิน เข้ามาได้อีกนะ อ่า เม็ด เม็ดเงินตัว บิตคอยน์นะครับ อ่า แล้วเรามาดูเลย พอปุ๊บออกมาอย่างนี้ ดูกราฟครับ ดีดขึ้นเลยนี่ เฮ้ย กราฟอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะ เนี่ย ตอนนี้ยัง สิบเจ็ดจุดสามห้า อยู่ ขึ้นมาจาก สิบห้า เลยครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ตรงเนี้ย ถ้าคิดว่า เฮ้ย มันสามารถทำกำไร มันสามารถ ที่ เฮ้ย คนหน้าเก่าเขาคิดว่า เฮ้ย ต่อไปมี มีตัวฟีเจอร์นี้เข้ามา เออ แล้วตัวเขาได้ตัวสีเขาอาจจะขุดได้เร็วขึ้นนะ อย่างนั้นเขาเลยอาจจะตอนนี้อาจจะ เอ่อช้อนซื้อไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้ตัว Reset ROI ตัวนี้นะครับ อ่าก็ต้องรอดูกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าผู้เล่นจะเข้ามาก็โปรดศึกษาไว้ให้ดีนะครับ ดู your own research นะครับ ศึกษาและวิจัยด้วยตัวเองนะครับ ก็ อนาคตอาจจะขึ้นนะครับ ถ้าผู้เล่นเก่า ผู้เล่นเก่าผมว่าเยอะนะ ผู้เล่นเก่าที่เขาทิ้งจอไปแล้ว ที่แบบไม่ได้ขุดแล้ว แล้วก็ มีตัวสีที่ขุดไม่ได้ได้ reward หรือว่าได้ รางวัลกลับมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะกลับมา ถ้าเขากลับมานะ เปอร์เซ็นต์ที่กราฟจะพุ่งสูง มีสิทธิ์ มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ย dev ทำออกมาแล้วมันไม่โดนใจเขา มันก็อาจจะราคาอาจจะกลับมาอยู่ฐานเดิม สิบห้า เหมือนเดิมนะ สิบห้า เหมือนเดิม สร้างฐานเหมือนเดิม อาจจะไปต่อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้นะครับ ต้องลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์นี้ นะครับ ก็ ถ้ายังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็แสดงคอมเมนต์กันเข้ามาในข้อความนะครับ หรือว่าถ้าใครใจดี ถ้าผมตอบไม่ทันเพื่อนๆ ก็ช่วยตอบให้ผม ผมก็จะขอบคุณมากนะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยมาชี้แนะกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับคุณปู่ Bomb Crypto ที่เก๋าอีกแล้ว อ่า นี่ เอ้ย ลืมลืมอีกอัน อ่า เหมือนเขา เหมือนเขาจะออกมานะ ให้ช่วยโหวตใน Telegram อยู่นะว่า เฮ้ย เขาจะออกมาเป็นอะไรดีที่เขาจะออกมานะ ก็มี วี พี and Staking Project Meta แล้วก็ นี่ครับ Trade Legend in Market Hero Skin พี วี พี แล้วก็ Reward Buff นะครับ อ่า ตอนนี้คุณปู่กำลัง เร่งมากเลย ทางทีมงานเร่งแบบออกฟีเจอร์ออกมาใหม่มากเลย อ่า เหมือนแบบว่า เอ้ย เอาออกฟีเจอร์ตัวไหนมาก่อนดีนะ เขาให้ไปแบบเหมือนโหวตใน Telegram นะครับ อ่า ก็ลองดูนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากให้เพิ่มตรงไหนก็แจ้งกันเข้ามา วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ คุณปู่ Bomb Crypto โอเคครับ